หากว่าใครดูคลิปนี้ได้จนจบขอให้พบแต่สิ่งดีพิษสมัยใครดวงตกโชคร้ายต้องหมดไปหากว่าใครกดไลค์ให้ดวงดีบุญสัมพันธ์ดนบันดาลให้มาพบขอน้อมนบเทพเทวาที่อาศัยกราบขอพอรไหวพระรัตนตรยัย เพื่อส่งไปต่อกุศลและผลบุญขอยินดีกับผู้ที่ปรับฐานดวงบรรลุล่วงสรรสร้างทางสวรรค์ขอให้มีลาบยศทุกสิ่งอันการงานนั้นให้เจริญยิ่งขึ้นไปผู้อยากปรับฐานดวงอธิษฐานขอบรนดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลาย ให้สุขสรรสมหวังดังตั้งใจปรารถนาสิ่งใดให้สมปองหากดวงเปลี่ยนได้นำมาให้พบบุญสัมพันธ์บรรจบตามตั้งไว้เป็นเศรษฐีผู้มีบุญตลอดไปขอทุกคนโปรดตั้งใจทำความดี